พบกับรายการกิจ กับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เรื่องกุนขแมร์ยังไม่จบนะครับ จริงๆมันควรจะจบแล้วมันก็ไม่จบ ที่ไม่จบก็เพราะว่านายกรัฐมนตรีนะครับฮุนเซน ออกมา ประกาศศักดานะครับ แล้วก็ออกมาแนะนำ ให้ ประเทศในแถบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลาวพม่า แล้วก็เขมร ร่วมกัน เกี่ยวกับมวยไทย นะครับ มันไม่จบจริงๆ ผมก็เห็นแต่นายกรัฐมนตรี ของเขมรนะครับ แต่ยังไม่เห็นนายกรัฐมนตรีของไทยได้ออกมาพูดอะไรกับเรื่องราวเหล่านี้เลย หรือไม่กล้าต่อกรกับฮุนเซน ก็ไม่รู้นะครับ จริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องระดับประเทศนะ ในเมื่อเขาออกมาพูด เราก็ต้องออกไปพูดหรือเปล่า ถ้าเราไม่พูดเราหงอก็แสดงว่า เราไม่กล้า กับเขมร นะครับ เรื่องของเรื่องก็มาจากการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม นี่นะครับ ที่กัมพูชาเนี่ย เป็นเจ้าภาพ นะครับ แล้วก็จะไม่มีการบรรจุกีฬามวยไทย แต่เปลี่ยนชื่อเป็นกุนขแมร์ นะครับ เรื่องของเรื่องก็เป็นเท่าๆนี้แหละครับ ปรากฏว่าสหพันธ์มวยไทยนานาชาติประกาศยืนยันชัดเจน ว่ากีฬามวยไทย จะต้องใช้ชื่อ มวย เท่านั้น พร้อมประกาศย้ำว่าหากชาติใดส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน ก็จะถูกแบนจากแมตช์ที่อิฟมารับรอง นะครับ ก็เป็นการขู่ว่า ประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าไปแข่งกุนขแมร์ก็จะต้องโดนลงโทษ นั่นคือเป็นมาตรการ ที่ เป็นธรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันเป็นมาตรการของ อิฟมา ความคืบหน้าก็คือตอนนี้ก็มีอยู่สามชาตินะครับ ที่จะส่งนักกีฬา ก็คือมีเขมรนั่นแหละ แล้วก็มีลาว แล้วก็พม่า แต่ก็มีข่าวว่าค่ายมวยของลาว จะไม่ส่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าลาวจะส่งหรือเปล่า แต่ค่ายมวย หลายต่อหลายค่ายก็จะไม่ส่งกีฬา เพราะว่ากลัวผลกระทบ ต่อนักมวยลาว นะครับ ตามกฎกติกาของซีเกม การแข่งขันกีฬา แต่ละชนิด ต้องมีอย่างน้อย สี่ ประเทศ ก็คือจริงแล้วสี่ประเทศก็คือสามประเทศนั่นแหละเพราะประเทศ เจ้าภาพก็ต้องแข่งอยู่แล้วแล้วก็เอาอีกสามประเทศตอนนี้ ยังไม่ได้ถึงสี่ประเทศเลยนะ ยิ่งถ้าลาวถอนตัวออกก็คงจะ จัดไม่ได้นะครับก็ถือว่าจะเป็นการที่สาแก่ใจของพวกเรานะครับพวกคนไทย คือผมบอกอย่างนี้ก่อนนะครับหลายคนอาจจะท้วงว่าผมพูดว่าพม่าทำไมไม่พูดว่าเมียนมา ผมพูดว่าเขมรทำไมไม่พูดว่ากัมพูชา ก็ผมก็จะพูดอย่างนี้แหละครับ มัน มันก็โอเคดีแหละครับ ทำไมต้องไปพูดเมียนมาทำไมต้องไปพูดกัมพูชาด้วยก็พูดพม่ามันก็รู้หรือเปล่าว่าพม่า เขมรก็รู้เปล่าว่าเขมรไทยก็รู้ว่าไทยลาวก็รู้ว่าลาวก็เท่านั้นเองนะครับก็จะอธิบายให้ฟัง จริงๆแล้วกุนขแมร์นะครับก็เป็นกีฬาศิลปะการต่อสู้พื้นบ้านของเขมรนี่แหละครับ ก็หมายถึงการต่อสู้อิสระเป็นศิลปะการต่อสู้ ท่ายืนเป้าหมายก็น็อกโก้ต่อสู้บีบให้ยอมแพ้หรือการชนะคะแนนโดยใช้อวัยวะ ทั้งสี่อย่างเป็นอาวุธก็คือหมัดเท้าเข่าศอก นักสู้เขมรก็มักจะใช้ศอกโจมตีมากกว่า ศิลปะ การต่อสู้อื่นๆ ก็คือมันก็คล้ายๆมวยไทยนะครับ แต่เขมรเขาจะถนัดศอก เขาก็จะใช้ศอกมาก แล้วจริงๆแล้วมันก็มีมาตั้งแต่ขอมแล้วนะ เป็นการต่อสู้ของกองทหาร แล้วก็มีรากฐานแบบประชิดตัว หลักฐานก็มี ในภาพนูนต่ำนูนสูงตามปราสาทหินต่างๆก็มีรูปแบบคล้ายกับการต่อสู้ชนิดนี้ ในช่วงเวลาที่อาณาจักรขนอขอมหรือเขมรควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคนี้ ก็มีเขมรลาวไทยเวียดนามบางส่วน ก็ส่งผลให้เขมรมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยและลาวอย่างมาก ซึ่งทำให้เขมรยืนยันว่าการชกมวยใน ภูมิภาคนี้มันมาจาก เขมร ก็เหมือนกับมวยมวยไทย ก็มาจากเขมรนี่แหละ นะครับ การต่อสู้แบบดั้งเดิมนะครับเป็นต่อสู้ในหลุมดินนะ มือถูกพันด้วยเชือกหรือเรียกว่าคาดเชือก บางครั้งก็มีการนำเปลือกหอยมาพันรอบข้อนิ้ว เพื่อเพิ่มความบาดเจ็บให้กับคู่ต่อสู้ และการต่อสู้กันจนถึงแก่ความตายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับการต่อสู้แบบนี้ แต่ช่วงอาณานิคมนะครับ ก็ถูกเจ้าของอาณานิคมมองว่า เจ้าอาณานิคมเนี่ยไม่เจ้าของ จากยุโรปมองว่าเป็นสิ่งโหดร้ายไร้อารยธรรม ส่งผลให้ชาวฝรั่งเศสเปลี่ยนศิลปะการต่อสู้ ให้กลายเป็นกีฬา แล้วก็มีกฎกำหนดกติกา มีการแบ่งจับเวลาแบ่งการแข่งขัน แล้วก็ยก การสู้ในเวทีมวยให้ใช้นวมแบบตะวันตกเพื่อลดการบาดเจ็บ ครับ ก็แสดงว่า กุนขแมร์ในปัจจุบันน่ะมันก็โดนเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว โดยเจ้าอาณานิคม มันไม่ใช่ของแท้ดั้งเดิม ใช่ไหม ของมวยไทยเนี่ยมันไม่มีใครมาเปลี่ยนแปลงหรอกเพราะเราไม่เคย อยู่ในอาณาอาณานิคมใคร เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะมีภาษีเดียวดีกว่ากุนขแมร์ นะครับแต่พอมาถึงสมัยเขมรแดงนะครับโดยพลพตเนี่ยแหละ กุนขแมร์ห้ามเลยสุกสั่งห้าม และนักกีฬาก็ถูกบังคับให้มาทำงานหรือไม่ก็ ถ้าไม่ยอมก็โดนประหารชีวิตไปหมดเลย นั่นแหละกุนขแมร์ก็เลยสูญพันธุ์ไปตั้งแต่สมัยพรพจน์ คือสูญพันธุ์ไปทีหนึ่งแล้วนะ นักมวยก็ล้มหายตายจากไปมาใช้แรงงานบ้าง จน หลังจากหมดยุคพลพจน์ กุนขแมร์ก็ได้การฟื้น ตัวขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็พยายามจะฟื้นฟูขึ้นมาจน ก็ได้เข้าร่วม ในการจัดการแข่งขันกีฬาต่างๆเขาก็จัดของเขาเองอะนะ มีโรงยิมเพื่อฝึกฝนมีพัฒนาการมีคู่ต่อสู้โรงยิมก็คือคงจะเป็นค่ายกุนขแมร์นะก็เรียกค่ายมวยนะครับ แต่ ผมจะใช้คำว่าแต่นะรูปแบบการแข่งขันมันเหมือนมวยไทยครับ คือการแข่งซีเกมครั้งเนี่ยคือถ้าคุณตั้งกุนขแมร์ขึ้นมา ใช่ไหม คุณก็ต้องมีกฎกติกาแบบเขานี่เหมือนกันเดะเลย กติกาก็คือชกห้ายก มี กี่นาทีพักกี่นาที ล้มห้ามซ้ำ ใช้ได้หมัดเข่าศอก เท้า ก็เหมือนกันเดะเลยกติกาคือกติกามวยไทยเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเป็นกุนขแมร์ นี้ผมว่ามันไม่โอเคมันไม่แฟร์คือคุณจะตั้งชนิดกีฬาขึ้นมาใหม่ คุณต้องกำหนดรูปแบบใหม่เลย ใช่ไหม ใช่ไหมแต่ก่อนเขาก็มียูโด ยูโดเขาก็เป็นรูปแบบกติกาของเขา มีคาราเต้เขาก็มีรูปแบบกติกาของเขาตอนหลังมี อะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะที่เป็นถีบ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 ไทยก็ได้เป็นได้เหรียญเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้ก็ก็กติกาของเขาใหม่ กุนขแมร์ก็ควรจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าถ้าไม่กำหนดกติกาใหม่ แล้วก็มาแค่เปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์ผมว่าก็ไม่โอเคด้วยนะ แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยหรอก กับฮุนเซนน่ะ ไม่ได้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง จริงๆที่จะมากำหนดจะมาทำเป็นแบบ แบบเจ๋งในภูมิภาคนี้ เขมรมันจะไปเจ๋งกว่าไทยได้ไงวะ ฮะ ปรากฏว่าก็มี ดาราคนหนึ่ง อองตวนปินโตนะครับ เป็นลูกครึ่ง พ่อเป็นฝรั่งเศส แม่เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสเขมร นะครับ แต่ก็ย้ายมาอยู่ ที่บางสะพานประจวบ แล้วก็ใช้ชีวิตในประเทศไทยมาตลอด อองตวนเป็นนักกีฬามวยไทย แล้วก็ เป็นอาชีพมวยไทยนี่หาเลี้ยงชีพ ตอนอายุสิบห้าเนี่ย เขาทำเป็นเขา ทำลายสถิตินักมวยต่างชาติอายุน้อยที่สุด ที่ต่อยในเวทีราชดำเนิน อองตวนก็มาโด่งดังในระดับประเทศเมื่อเข้าร่วมชกในรายการไทยไฟท์นะครับ เขาชก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไฟท์ชนะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไฟท์ แล้วก็แขวนนวมตอนอายุ ยี่สิบหก นะครับ เมื่อเขาเลิกชกเขาก็สู่วงการบันเทิง เล่นละครช่องสามเป็นพิธีกรเป็นโค้ช ในรายการ เท็น ไฟท์ เท็น อองตวนเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์บัวขาวบัญชาเมฆ จริงๆวิพากษ์วิจารณ์หลายรอบ เขาบอกว่า เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งบัวขาวขึ้นชก กับเอนริโก เค ปรากฏว่าพอครบสามยก ก็ ผู้จัดก็จะให้ชกยกที่สี่ แต่บัวขาวก็คิดว่า ผู้จัดนี่ตั้งใจให้เสมอก็เลยไม่ขึ้นชกแล้วก็ตามสัญญา ก็แค่สามยกเท่านั้นเขาก็ตัดสินใจเดินลงจากเวทีแล้วก็ไม่ชกยกพิเศษ คือยอมให้ปรับแพ้อองตวนก็มือไวโพสต์ใน เฟซบุ๊ก โจมตีบัวขาวอย่างหนักว่าถ้าพี่อยากเป็นตัวแทนของนักมวยไทยก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬาไม่งั้นเขาจะเรียกว่าปกป้องตัวคุณเองมากกว่า หลังจากนั้นก็มีโพสต์ในอินสตาแกรมว่า ฮีโร่ไทยที่ต่อยกับมวย ไม่ค่อยเก่ง ชกมาแค่ยี่สิบครั้งแต่มีคนชมตลกดีนะ ความดังทำให้คนตาบอดหรือเปล่า นะครับ แม้องค์ตวนจะไม่เอ่ยชื่อ แต่ทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นบัวขาวครับ แต่จริงๆอันนี้ผมก็ ผมก็เห็นด้วยกับองตวนนะเพราะว่าบัวขาวเนี่ยผมไม่เคยได้ยินชื่อ ในการเป็นนักมวยไทยนะ ไม่ได้ยินนะ ราชดำเนินลุมพินีไม่ได้ยินนะแต่มันได้ยินไอ้ไทยไฟท์ไอ้นี่ไอ้ไทยไฟท์พวกนี้ มันเป็นมวยแบบไม่รู้นะผมไม่ได้ยอมรับนะ มันเหมือนกับการแสดงอ่ะกึ่งกึ่งการแสดงเหมือนมวยปั้มอ่ะ จริงๆ แล้วก็ คนที่ขึ้นต่อยเขาก็ไม่ได้เคยเป็นมวยอะไรเท่าไหร่หรอก ไม่ได้ไม่เหมือนกับไม่ได้เป็นนักชกอาชีพ อันนี้ผมก็เห็นด้วยกับองค์ตวนนะครับ แล้วปรากฏว่า คือก็แสดงว่าปากเก่ง มือไว ก็ถือว่าเป็นอุดมการณ์ของเขานะ อันนี้อันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเราก็ว่ากันไม่ได้คนเรามันก็ต้องออกมา แสดงความคิดเห็นของตัวเองสิเพราะว่าองค์ตัวนั้นมันเป็นนักมวยมืออาชีพนะ เป็นนักมวยอาชีพว่างั้นเนี่ย มันก็คิดว่าตัวเองก็เหนือกว่าบัวขาว ไม่รู้รุ่นเดียวกันป่ะน้ำหนักเท่ากันมันจะต่อยกันสักครั้งนะ <laughs> ปรากฏว่าพอมาถึงช่วงเนี่ย ก็มีปัญหากันอ่ะ คนไทย ผู้อยู่ในแวดวงมวยไทยก็ต่อต้านกุนขแมร์เป็นอย่างหนัก ก็ไม่เห็นด้วยเพราะจริงๆแล้ว การแข่งซีเกมก็จะเป็นชื่อมวยไทยทั้งนั้นแหละครับ แต่เขาก็มาเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์ก็ปรากฏว่าอองตวนออกมาสวนกระแสครับ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายแค่โพสต์สั้นๆว่าช่วงนี้มวยกุนขแมร์คนดูเยอะมากๆมาก มากมาก กระแสมาแรงจริงๆ ก็เท่านั้นเอง แต่คนก็ไปตีความว่าอองตวนชื่นชมกุนขแมร์ ที่มีคนดูเยอะมากกว่าในอดีต แล้วก็ทำให้ ทัวร์ลง กระหน่ำไปขุดคุย ว่าอองตวนนั่นคือใครก็ปรากฏว่า เขาเป็นลูกเสี้ยวครับ มีเชื้อสายกัมพูชาอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปรากฏว่าสื่อมวลชน ของเขมรแล้วก็แวดวงการมวยเขมร ก็นำอองตวนไปเป็น วีรบุรุษของเขมร มีการเอารูปไปขึ้นแล้วก็ ก็เอาข้อความที่องตวนโพสต์ไปลงก็ยกย่องแล้วก็เชิญ ขอบคุณ แล้วก็ดีใจที่คุณพูดแบบนั้น เขมรยินดีต้อนรับคุณเสมอ นะครับ การที่ได้อดีตนักมวยระดับซูเปอร์สตาร์มาชื่นชมกุนขแมร์ ก็ทำให้ เขมรนั้นก็แอบอ้าง ว่าขนาดนักมวย ระดับนี้ ยังยอมรับศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์เลย นะครับ ปรากฏว่า หลายคนก็ไล่ให้กลับไปอยู่เขมร แล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำรุนแรง ทำให้องค์ตวนต้องออกมาโพสต์ status ขอโทษ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนา ที่จะไปเชียร์กุนขแมร์นะครับก็ปรากฏว่า ก็โดนทั้งครึ่งทั้งร่องเลย พอมาพูดอย่างนี้เขมรมันก็อ้าวอะไรวะ มันมาพูดปฏิเสธอย่างนี้ได้ไงวะ คนไทยก็ยังไม่ได้ให้ ยังไม่ได้ยกโทษให้นะ ก็ ซวยไป เขมรก็ไม่โอเคไทยก็ไม่โอเค ก็ก็เป็นบทเรียนพลาด พลาดอย่างมหันต์นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แม้จะไม่ได้มีเจตนาแต่มีเจตนาแน่แหละไม่ใช่ไม่มีเจตนาหรอกการมาโพสต์แบบนี้มันเป็นเจตนาว่าจะ ชื่นชมกุนขแมร์ก็เท่านั้นเองแต่ปรากฏว่าดันเป็นองค์ตวนไงเพราะมีหลายต่อหลายคนนะที่ออกมา เข้าข้างกุนขแมร์นะ ทั้งนักวิชาการทั้งนักอะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมายแล้วก็ยอมรับนะแล้วบางที รำลึก บุญคุณ หาว่าเขมรน่ะมันมีบุญคุณต่อไทยซะด้วยซ้ำไปนี่เป็นถึงขั้นนั้นเลย ว่าไอ้ภาษาศัพท์เสบอะไรทั้งหลายล่ะพิธีกรรมพิธีการต่างๆก็เอามาจากเขมรทั้งนั้นเราควรจะสำนึกบุญคุณเขมร แล้วก็ ควรจะยกย่องกุนขแมร์มีถึงงั้นเลยแต่ปรากฏว่าไอ้คนพวกนี้มันไม่ได้ดัง มันเป็นนักวิชาการแบบไม่ดังอ่ะแล้วก็คนก็ไม่สนใจคนก็ไม่ไปทัวร์ลงไม่ได้ไปด่ามันอ่านแล้วก็แบบเฉยๆเหมือนกับผมเนี่ยผมอ่านแล้วผมก็ ยังไม่ไปดูเลยไอ้นักวิชาคนนี้มันชื่อนามสกุลอะไรก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ความสำคัญ นะครับ ฮุนเซนมาบอกว่าถ้าซีเกมจัดที่เขมรก็ให้เรียกว่ากุนขแมร์ ถ้าจัดที่ไทยก็ให้เรียกว่ามวยไทย ก็เท่านั้นเองนั่นก็เป็นสิ่งที่ฮุนเซนออกมา บอกออกมามีบทบาทนะครับ คือเรื่องแบบนี้นะครับ ผมผมก็โอเคนะ ถือว่าคนไทยเราแล้วก็แวดวงในมวย ไทยเราก็เป็น ชาตินิยม จริงๆอ่ะคำว่าชาตินิยมอ่ะมันไม่มีถูกไม่มีผิด มันไม่ต้องมีเหตุผลหาอะไรหรอก ไม่ต้องเป็นนักวิชาการต้องไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไม่ต้องเรียนรู้อะไรแค่มีจิตสำนึกแค่นั้นเองว่ามวยไทยเว้ยมันอยู่ในซีเกม และเขาก็ยอมรับมีคนรับรอง แล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก ฝรั่งมันก็อยากจะมาเรียนมวยไทยอยากจะต่อยมวยไทยเป็น ทั้งฝรั่งทั้งยุโรปทั้งอเมริกาทั้งอังกฤษใครที่มาเป็นมวยไทยใส่กางเกงมวยไทย แล้วจะเท่เหมือนไฮโซ วี ไอ พี ทั้งหลายลูกหลาน คนมีอันจะกิน ไปเป็นเล่นยูโดแล้วจะเท่ ไปเล่นคาราเต้แล้วจะโก้ ก็เป็นทำนองเดียวกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันจะมาเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์แต่ยังไงก็ไม่ติดตลาดหรอกครับเพราะแบรนด์มวยไทยมันมีมาก่อนแล้วมันดังก่อนแล้วใครจะว่าไงก็ไม่ช่างอะมวยไทยจะเลียนแบบใครใครจะเลียนแบบมวยไทยก็ไม่ช่างตกลงมันเป็นแบรนด์โลโก้มวยไทยไปแล้วไทยบ็อกซิ่งมันก็จบไปแล้วยังไงมันก็สู้ไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะไอคนที่มีชื่อเสียงเป็นดารานักร้องนักแสดงเวลาจะไปโพสต์อะไรจะไปเขียนอะไรมันก็จะเสียงดังแล้วก็ถ้าไปสวนกระแสก็จะจบทุกรายจริงๆจบทุกรายมันก็เลยทำให้สังคมเราก็ต้องตอแหลกันไปบางครั้งใจอาจจะชอบกุนขแมร์แต่ก็ไม่กล้าพูดคือถ้าไม่กล้าพูดก็เฉยๆก็ไม่ต้องพูดไม่ใช่ว่าชอบกุนขแมร์แล้วก็เสือกมาเชียร์มวยไทยอันนั้นก็ถือว่าตอแหลนะครับมันก็ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้และก็โลกใบนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับผมมีน้ำหอมมาขายนะครับน้ำหอมสายมูเตลูน้ำหอมนี่ยี่ห้อมนตาครับราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้มีโปรโมชั่นครับแถมน้ำหอมขวดเล็กราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแถมให้ฟรีครับเป็นรุ่นพกพาแล้วก็แถมลิปสติกแล้วก็แถมยาหม่องเทวดาสูตรวัดโพนะครับซื้อขวดเดียวแถมบวกสามไปเลยทีเดียวเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนมีนาคมนะครับแล้วท่านที่จะสนใจที่จะ อุดหนุนสินค้าของผมก็เข้าไปดูในช่องกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับ แล้วจะบูชาพระนางพญาสยามก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือจะร่วมกันสร้างฉัตรคุมพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ก็ทำบุญมาได้ห้าสิบร้อยสองร้อยห้าร้อยถ้าทำบุญพันหนึ่งก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ฝากช่องปรัชญาของกิจ Channel ด้วยนะครับ เข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่เป็นเรื่องราวของชีวิต เข้าไปเป็นเพื่อนกับผมครับ ไปพูดคุยกันใน inbox ใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ก็ยังเหลือรับได้อีกประมาณพันคนสำหรับท่านจะสนับสนุนช่องก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อยได้ เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นที่จอของท่านวันนี้ขอท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้